ถ้าหากคุณกำลังหานะครับ ไอ ดี ดองเพชรนะครับ ผมแนะนำครับ Zombie Rush นะครับ ก็มีหลากหลายเกมเลยนะ ช้าง One Piece Bounty Rush One Piece Treasure Cruise นะครับ Bleach Brave Soul Dragon Ball Legend Black Clover Solo Leveling Dragon Ball Dokkan และก็เจ็ดบาปนะครับ ก็มีหลายแบบให้คุณเลือกนะ มีทั้งแบบ สิบ ซึ่งจะเป็นการสุ่มออกมา มีราคาเต็มๆของ Android iOS มีหลากหลายให้คุณเลือกกันนะครับ Zombie Rush นะครับ สวัสดีครับ วันนี้พบเกม One Piece Treasure คุณครับ Mister K กับวันนี้ครับสองกาชาของอนาคตนะครับ กาชาปีใหม่ครับ ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ซึ่งกาชานะครับจะมาของจริงคือในวันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้นะ ยี่สิบเจ็ด นี้ สิบโมงเช้านะครับ หากคุณเข้าเกมตอนนี้ยังไม่มานะ ก็ผมขอแบ่งเป็นคลิปๆนะครับ คลิปละตัวนะครับ เพื่อความเข้าใจง่ายๆ และคลิปก็จะไม่ยาวเกินไปนะครับ เพราะ skill ค่อนข้างจะอาละเอียดนะครับ เลยต้องการแบ่งอาเป็นคลิปๆนะครับ ซึ่งคลิปนะครับผมจะมาเจาะ skill นะครับของเจ้า หนวดขาว S นะครับ หนวดขาว S นะครับ คู่นะครับ หก ดาว Limited ครับ นี่คือ หก ดาว Limited สิ้นปีนะครับ อาหนวดขาวกับ S นะครับ ก็เป็นตัวละครคู่นะครับ ภาพสวยงามมาก
じゃあ行くぞエース。ああ、分かってる。
ผมชอบภาพนะ สีมันตัดกันดีอะ สีฟ้าของพลังของสั่นไหว แล้วก็สีแดงของเพลิงนะครับ ดูสวยงามมากนะครับ แล้วก็เป็นการเอาคนตายมาขายอีกแล้ว <laughs> ลุงบันนี่แม่งชอบเอาแบบคนตายมาขายนะ และนี่คือตายคู่นะ
俺は行けと言ったはずだぜ。
ปัญหาคือเนี่ยตาย ตายคู่เลยคือ
バカ言っとんじゃねえよ。
หนวดขาวเอสที่แม่ง ตุยหมดแล้วอะ เอามาขายคู่กันเลยนะครับ อาหนวดขาวกับ S นะครับเป็นตัวละครคู่สีฟ้าทั้งคู่นะครับ เนี่ยฟ้าคู่เลยนะ รูปแบบของ Super อี เอ็กซ์ แล้วก็ Lust นะครับ กัปตันของหนวดขาวนะครับก็คือ skill ไม้ตายเรือเต็ม max เลยเมื่อเริ่มเกม อันนี้แจ่มมากเพราะเรือเนี่ย skill ไม้ตายดีๆเยอะมาก แต่มันใช้งานยากเพราะมัน cooldown นาน อันนี้คือเริ่มตัวปุ๊บ skill เรือเต็ม max นะครับ แล้วก็กล้ามหมัดนะครับ เพิ่มโจมตี หก เท่า ถ้าหากเลือดเต็ม max หรือเลือดน้อยกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลงไป ถ้าหากเลือดมากกว่า ยี่สิบห้า หรือไม่เต็ม max จะเพิ่มโจมตีให้แค่ ห้าจุดสองห้า เท่านะครับ แล้วก็เพิ่มเลือดให้ หนึ่งจุดสาม เท่านะครับ อ่า ถึงคือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แก้วฟ้า ที เอ็น ดี เนื้อเป็นแก้วตรงสีของทีม ล้างจำกัดไม้ตายทั้งหมดออกได้ สิบ turn อันนี้ก็แจ่มเหมือนกัน คือจำกัดไม้ตายเนี่ย ตอนนี้เราใช้เป็น skill อาร์ บี หลักในการล้าง แต่ อาร์ บี หลักล้างเนี่ย มันก็ใช่ว่าจะหาง่าย มันไม่ใช่ว่าจะมีหลายตัว มันมีแค่บางตัวเอง เพราะงั้นใส่แค่ตัวนี้ไปนะ ก็จะไม่โดนจำกัดไม้ตายและ สิบ turn นะครับ ถ้ามีการ buff โจมตีออกมาก็จะมีการเพิ่ม turn ของ buff โจมตีให้หนึ่ง turn ส่วนล่างอันเนี้ยผมขออภัยล่วงหน้าเลยผมไม่เข้าใจ อ่ามันบอกว่าถ้าหากลูกเรือหนวดขาวใครก็ได้ ยกเว้น S เนี่ยกดไม้ตาย จะมีการ buff เพิ่มเติมพิเศษขึ้นมาไอ้ตรง buff เพิ่มเติมไม่รู้มันคืออะไรนะครับถ้าหากใครเข้าใจคอมเมนต์บอกกันได้นะผมจะกราบขอบพระคุณมากๆครับผมงงขออภัยมากๆครับไม่เข้าใจจริงๆนะ ต้องไปลองเล่นนะนะ ต้องรอตัวเข้ามาและไปลองเล่นนะผมถึงรู้คืออ่านอย่างเงี้ยบางที ไม่เข้าใจ <laughs> ส่วนกัปตันของ S นะครับก็คือ ไม้ตายทั้งหมดไวขึ้นสาม turn สายของกล้ามหมัด ถ้าหากแก้วตรงสีโจมตี ห้าจุดเจ็ดห้า เท่าแก้วไม่ตรงสีโจมตีห้าเท่า เพิ่มเลือด หนึ่งจุดสาม เท่านะครับแล้วก็แก้วฟ้า ที เอ็น ดี เนื้อเป็นแก้วตรงสีของทีม ล้าง จำกัดไม้ตายได้สิบ turn แล้วก็เพิ่ม turn ของ buff โจมตีให้หนึ่ง turn นะครับส่วนล่างคือเหมือนเดิมเลยที่ผมยังไม่เข้าใจขออภัยอีกทีนะครับ ส่วนกัปตันของร่างคู่ก็คือ อาสายกล้ามนะครับสายหมัดนะครับ โจมตี หกจุดสองห้า เท่าถ้าหากเลือดเต็ม max หรือน้อยกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าหากมากกว่า ยี่สิบห้า หรือไม่เต็ม max โจมตี หก เท่านะครับ เพิ่มเลือด หนึ่งจุดสาม เท่าถึกขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแก้วฟ้า ที เอ็น ดี เนื้อนะครับเป็นแก้วตรงสีของทีมล้างจำกัดไม้ตายได้สิบ turn เพิ่ม turn ของ buff โจมตีให้หนึ่ง turn นะครับแล้วก็ส่วนล่างก็เหมือนเดิมนะครับ ที่ผมยังไม่เข้าใจนะครับ ส่วน skill ไม้ตาย skill ไม้ตายนั้นเหมือนกันนะครับใช่ไหม skill ไม้ตายเหมือนกันหมด อ๋อ skill ไม้ตายร่างคู่จะแตกต่างนะครับแต่ร่างเดี่ยวเนี่ยคือเหมือนกันนะครับของหนวดขาว S เนี่ยเหมือนกันนะ skill ไม้ตายของร่างเดี่ยวก็คือ ล้างของลดโจมตีได้สิบ turn โอ้อันนี้ก็แจ่มนะ ล้างลดโจมตีสิบ turn นะครับแล้วก็กางอาณาเขตของสายกล้ามนะครับ สายกล้ามตีแรงขึ้น หนึ่งจุดห้า เท่าถึกขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กางอาณาเขตอยู่สาม turn นะครับ ถ้ามีการ buff โจมตีอยู่แล้วหรือมีการ buff โบนัสโจมตีห้า turn ขึ้นไปอยู่แล้วจะมีการ buff เพิ่มค่า chain ให้บวก อ่า สองจุดสอง หนึ่ง turn นะครับ อ่าและก็สาย กล้ามและก็หมัดนะครับก็จะมีการ buff โจมตีให้หนึ่ง turn ซึ่งการ buff โจมตีนี้ ขึ้นอยู่กับจำนวนของ skill ไม้ตาย ที่ใช้งานผ่านไปแล้ว ก็ถ้าหากใช้งานครั้งแรกอันนี้คือนับรวมทั้งทีมนะครับ ถ้าหากยังไม่มีใครใช้ไม้ตายเลยใช้ครั้งแรกเลยคือ skill นี้จะ buff แค่ สามจุดห้า เท่า ถ้าหากมีการใช้ skill ไปแล้ว หนึ่งถึงสอง ครั้งก็ buff เพิ่มกลายเป็น สามจุดหก เท่า ถ้าหากมีการใช้ skill ไปแล้วอยู่ที่ สามถึงห้า ครั้ง buff ไป สามจุดเจ็ดห้า เท่า และมีการใช้ skill ไปแล้ว หกถึงเจ็ด ครั้ง จะมีการ buff ให้ สี่ เท่า และสูงสุดคือมีการใช้งานของ skill ไปแล้ว แปด ครั้งขึ้นไป คือ buff ไปเลยถึง สี่จุดสองห้า เท่า แรงโคตร แรงมาก buff โจมตี สี่ เท่า สี่จุดสองห้า เท่า แม่งแรงมาก แต่แค่ว่าต้องใช้งาน skill ไปแล้ว แปด ครั้งขึ้นไปเนาะ เงื่อนไข เอ่อ จะหากจัดทีมดีๆอะนะ ทีมที่ไม้ตายไวๆ หรือทีมที่สามารถกด skill ไม้ตายได้เยอะอะนะ เงื่อนไขเนี้ยก็ทำไม่ยากหรอก แต่แค่ว่ามันต้องมีตัวละครเยอะ แล้วก็คิด combo ดีๆนะครับ แต่ buff เนี่ยแรงมาก สี่ เท่าโคตรจะแรงเลย แล้วก็ buff เพิ่มค่า chain ด้วย สองจุดสอง นะครับ โคตรแรงเหมือนกัน แถมล้าง buff ถึง สิบ turn อันนี้คือ skill เดี่ยว ส่วน skill คู่ก็คือ ล้างของลดโจมตีเหมือนเดิม สิบ turn กางอาณาเขตเหมือนเดิม สาม turn แต่จะมีการ buff เพิ่มค่า chain เพิ่มขึ้น ถ้ามีการ buff โจมตีอยู่แล้ว หรือการ buff ของโบนัสโจมตี ห้า turn ขึ้นไปอยู่แล้ว จะมีการ buff เพิ่มค่า chain แรงขึ้นกลายเป็นบวก สองจุดห้า สอง turn อ่า แล้วก็จะมีการ อ๋อ มีป่ะ อ๋อ มีเหมือนเดิม แล้วก็ถ้ามีการ buff โจมตี ที่มีความแรง สาม เท่าขึ้นไปอยู่แล้ว ถ้ามีการ buff โจมตีที่มีความแรง สาม เท่าขึ้นไปอยู่แล้ว เพราะงั้นถ้าหากความแรงไม่ถึง สาม เท่า ตรงนี้ก็ไร้ผลนะครับ ถ้ามี สาม เท่าขึ้นไปอยู่แล้ว ก็จะมีการเพิ่มความแรงให้อีก หนึ่งจุดห้า เท่า ซึ่งความแรงสูงสุด จะไม่เกิน หก เท่านะครับ คือแบบ จากเดิม buff ไป สี่ เท่า เพิ่มอีก หนึ่งจุดห้า เท่าอะ <laughs> แรงมาก แล้วก็จะมีการ buff โจมตีกับสายกล้ามสายหมัดเหมือนเดิม สอง turn ก็เงื่อนไขเหมือนเดิมครับ ก็คือว่ายิ่งใช้งาน skill ไม้ตายยิ่งเยอะ ก็สามารถ buff ความแรงเยอะ แต่ความแรงเนี่ยมากขึ้นนะ ก็ความแรงสูงสุดนะ จากเดิมอยู่ที่ สี่จุดสองห้า เท่า เพิ่มกลายเป็น ถ้าหากใช้งานของ skill ไม้ตายรวมกันแล้ว แปด ครั้งขึ้นไป buff ไปเลย สี่จุดห้า เท่านะครับ สอง turn นะ แรงมาก <laughs> แล้วก็จะมีการเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนสายที่สอง เอ่อ ของตัวละคร ถ้าหากสายที่สอง ของตัวละครเป็นสายของ กระดาษจดธงหรือหน้ากาก จะเปลี่ยนสายนี้ให้กลายเป็นสายของกล้ามได้สอง turn นะครับ เปลี่ยนสายได้ด้วย buff ก็แรงล้าง buff ก็ดีกางอาณาเขตก็ได้ ดูเหมือนธรรมดาแต่ไม่ธรรมดาครับ แม่งแรงมาก ส่วน skill ของการเปลี่ยนตัวนะครับ เปลี่ยนตัวธรรมดาก็คือสามารถล้างของช็อต ปิดแก้วตัวเองออก เก้าสิบเก้า turn และก็สายของกล้ามหมัดมีการ buff เพิ่มค่า chain แบตกดได้ อ่ากด Good ศูนย์จุดหนึ่ง Great ศูนย์จุดหนึ่ง Perfect ศูนย์จุดสี่ เท่า หนึ่ง turn นะครับ ถ้าหากมีการ buff ที่แรงกว่านี้สามารถ buff ทับมาได้นะ ส่วนซูเปอร์เปลี่ยนตัวก็คือสามารถล้างช็อตปิดแก้วตัวเองออก เก้าสิบเก้า turn สายกล้ามหมัด buff เพิ่มค่า chain แบบบวกให้ไอ้เพิ่มค่า chain แบบกดให้ สูงสุดกด Perfect อยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ด เท่านะครับ หนึ่ง turn ถ้าหากมี buff ที่แรงกว่านี้ buff ทับไปได้ แล้วก็เปลี่ยนเป็นร่างคู่ได้ สาม turn นะ สังเกตไหม เปลี่ยนเป็นร่างคู่ไม่อยู่ที่ไม้ตาย ไม้ตายเดี่ยวเนี่ย ไม่มีเปลี่ยนเป็นร่างคู่นะครับ ถ้าหากคุณต้องการจะเปลี่ยนเป็นร่างคู่นั้น คุณต้องกด skill ของซูเปอร์เปลี่ยนตัวเท่านั้น ถึงจะเปลี่ยนเป็นร่างคู่ให้คุณได้นะครับ ส่วน skill ของซูเปอร์ อี เอ็กซ์ นะครับ เงื่อนไขคือจะต้องกด skill ซูเปอร์เปลี่ยนตัวและกลายเป็นร่างคู่ก่อนนะครับ และจะต้องมีตัวละครเงื่อนไข ในทีมหนึ่งตัว ก็คือจะเป็นกลุ่มหนวดขาวทุกตัวเลยใครก็ได้ แล้วก็มีเป็นลูฟี่ ซาโบ กราฟ โอเด้ง จินเบย์ครับ สักหนึ่งตัว และหรือจะเป็นกลุ่มหนวดขาว ใครก็ได้สักตัวหนึ่งนะครับ ใส่มาเลย skill ของ อี เอ็กซ์ ก็คือสายกล้ามหมัด buff โจมตีพื้นฐานบวก หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ หนึ่ง turn สายกล้ามสายหมัดกลายเป็น super class นะครับ อู้ <laughs> กล้ามหมัดนี่มันดู power มากเลยนะ ของคู่นี้ ส่วน skill ของลัส skill ของลัสเงื่อนไขเหมือนกันนะครับ คือจะต้องมี ตัวละครในทีมสองตัว ก็คือจะเป็นพวกกลุ่มหมวก กลุ่มของหนวดขาวทุกตัว หรือจะเป็นลูฟี่ ซาโบ กราฟ อ่า แล้วก็ จินเบ ประมาณนี้ครับ สักสองตัวนะ แล้วให้กดหนวดขาว S เนี่ย ตอนบอสกดตัวละครที่หนึ่งนะครับ ต้องกดตัวละครตัวแรกนะ ถึงจะมีลัสออกมานะครับ skill ลัสก็ยิ่งกดเลือดยิ่งหายเหมือนเดิมเนาะ ถ้าหากเวลห้าก็สามารถกินเลือดได้แค่ หมื่นสองเวลหนึ่งเนี่ยกินเลือดไปสองหมื่นนะครับ ก็ยิ่งเวลมาก ลัสก็ยิ่งสามารถกดได้มากขึ้น กินเลือดน้อยลงนะครับ โดยรวมแม่งแรงมากนะ ต้องชมเลยแรงแบบแรงมาก buff ได้โคตรแรงหมัดกล้ามแถมมีการเปลี่ยนสายได้ด้วยคือคุณจะใส่สายแบบกระดาษจดสายธงหน้ากากก็ได้พอ กดไม้ตายปุ๊บมันก็เปลี่ยนสายให้เป็นสายกล้ามให้คือกล้ามหมัดเนี่ยแม่งแรงมากมีการกางอาณาเขตล้าง ลดโจมตีได้ด้วยโอ้โหผมคิดว่าตัวละครตัวนี้มันดูเหมือนธรรมดาแต่ ดูไม่ธรรมดา buff แรงล้าง buff ก็ดีกับตันก็ล้าง buff ของจำกัดไม้ตายได้ ดูดีนะ ส่วน skill ของในหมวด พี วี พี เป็นทีมของซ้าย กล้ามและก็หมัดแน่นอนแหละ <laughs> ว่าการลงด่านมันกล้ามหมัดอันนี้ก็ต้องกล้ามหมัดเนาะ skill กล้ามหมัดก็คือเพิ่มโจมตีเพิ่มเลือดตัวเองเพิ่มโจมตีอีกเพิ่มความเร็วอีกแล้วก็ถ้าตัวเอง ถูกฆ่าตาย เค โอ เนี่ยก่อนตายเนี่ยจะใช้งานของ skill ไม้ตายได้หนึ่งครั้งนะครับ skill ไม้ตายก็คืออ่าตัวเอง buff โจมตี buff ป้องกันสิบห้าวิ ศัตรูสามตัวที่มีเลือดสูงสุด ถูก damage ไปห้าเท่าแล้วก็ถูกลดความเร็วด้วยสิบห้าวิ ถ้าในทีมมีสายกล้ามหรือหมัดห้าตัวขึ้นมาในทีม เอ่อโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทีมเราสามารถล้างเอ่อ ล้าง debuff ที่มีการลดค่าสถานะได้ออก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเออ เป็นการล้าง buff ฮะ และถ้าหากเรามีเลือดเหลือหนึ่งก็คือว่าเราตายแหละตายแล้วก็ใช้งานได้หนึ่งครั้งนะ เราสามารถ buff ให้กับตัวละคร ทีมเราที่มีโจมตีสูงสุดจะมีการ buff โจมตีขึ้นให้อีกสิบห้าวิ buff ความเร็วให้อีกสิบห้าวิ อืมมันดูเป็นตัวละครที่เอามาตายยังไงก็ไม่รู้ <laughs> คือมันจะ buff แรงอะนะต่อเมื่อมันตายนะ ก็ หมัดกล้ามนะครับ ส่วนของ จี พี ก็คือกัปตัน สีฟ้าเพิ่มป้องกันเพิ่มความเร็วเพิ่มเลือดสาย กล้ามหมัดหน้ากากเพิ่มโจมตีเพิ่มไม้ตายไวขึ้นนะครับ ส่วนไม้ตาย <laughs> เงื่อนไขของไม้ตายคือ ทีมเราต้องตายไปหกตัว <laughs> แม่งบ้าบอใช่เลยคือทีมเราอะ ทั้งหมดอะนะ มีเก้าตัวใช่ไหมแถวบนหกแถวล่างสาม เก้าตัว คือทีมเราอะต้องตายไปแล้วอะ หกตัว <laughs> skill ของ จี พี ถึงออกมาได้อะนะ คือมันเอาเพื่อนมาตายชัดๆเลย เหมือนแบบ ไอ้สองตัวเนี้ย แม่งเป็นยมทูตอะคือแบบมันตายแล้วอะก็เลยอยากลากเพื่อนไปด้วยอะ <laughs> skill แม่ง skill มาตายก็คือสามารถเอาสีฟ้าสายกล้ามสายหมัดหน้ากาก buff โจมตีสามสิบวิศัตรูทั้งหมดถูกลดเลือดไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อ่า ศัตรูทั้งหมดโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถูกลดค่าพลังครึ่งหนึ่ง สิบ วิ แล้วก็ศัตรูสี่ตัวโดนดา ศัตรูอ๋อทีมเราสี่ตัวที่มีมาตราสูงสุดเอ้ย อ๋อศัตรู ขอไปครับเบอร์ ศัตรูสี่ตัวที่มี skill มาตราสูงสุดจะโดน damage ไปอีกสี่เท่า ก็คือว่าเอ่อถ้าหากสมมุติใช้งานได้นะผมคิดว่ามันการันตีเลยว่าสี่ตัวนะตายอย่างเขียดแน่นอน แต่ก่อนจะมี damage ที่แรงขนาดนี้ เราอะต้องตายแล้วหกตัว <laughs> มันคุ้มไหมวะทีมเราต้องแบบล่อแร่ก็แบบโอ๊ยไม่ไหวแล้วเดี๋ยวสามตัวตัวขาวช่วยด้วยอะไรอย่างงี้เหรอตัวขาวที่ออกมา อะไรวะ เอาเป็นว่าผมคิดว่านะ มัน น่าจะได้ใช้งานละมั้งในโหมดของ พี พี ละมั้งอันนี้ขอไม่ฟันธงแล้วกันเพื่อคิดคิดตามไม่ออกแล้วไอ้ที่ เพื่อนตายหกตัวเนี่ย เอาจริงดิ โอเคครับ <laughs> เหนื่อยเหนื่อยใจเลยประมาณนี้ครับตัวขากับ S นะครับ Limited ของปีใหม่ สองพันยี่สิบห้า นะครับมันเก่งนะในด่านธรรมดาเนี่ยเก่งมากเลยนะล้าง buff ดี buff ที่โคตรแรงเก่งมากครับ กดไลค์กดแชร์ตามมาใช้ให้ผมนะครับเนี่ยสวัสดีครับ